สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่
Turn left onto Soi Thua Phibit 9, then bear left onto Sunthan Thep Road.
เทศบาลเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ค่ะ ข้างหน้าเรานี้ก็คือด้านซ้ายมือนะคะหอโหวตนะคะ สวยงามตระหง่านอยู่ตรงนี้แหละค่ะ สีทองนะคะคุณผู้ชม สีทองแล้วก็เป็น กระจกเนาะ ด้านบนนะคะสำหรับดูวิวนะคะ ค่ะ วันนี้วันที่ 1
Turn left onto Ratthakit Klai Klai Road towards Kalasin, then turn left onto Phlan Chai Road.
กันยายน นะคะ 2566 นะ คะคุณผู้ชม พวกเราก็เดินทางมา พักแรมที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็เพิ่งมาถึงตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3:30นะคะคุณผู้ชม อุ้ยสวยมากเลย ขอชมโฉมหน่อยนะคะ โอเค No, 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 I can't, I not catch. สวยมากคุณผู้ชมคะโชเฟอร์นะคะ จะเลี้ยวเข้าไปนะคะ ชมชัดๆเลย ชมชัดๆเลยคุณผู้ชมคะสวยมากเลย นี่ถ่ายในรถนะคะ ก็จะเห็น วิวประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เอียงเอียง เอียงโทรศัพท์ถ่ายนะคะ <laughs> จับภาพนะคะคุณผู้ชมคะภาพก็เอียงนะคะ
Turn left onto Phlan Chai Road,
โอ้
then bear right onto Sunthan Thep Road.
เนี่ยเป็นยังไง นี่ค่ะคุณผู้ชม <laughs> เอียงภาพถ่าย โอเคมาถึงบึงพลานชัยร้อยเอ็ดแล้วนะคะ บึงพลานชัยร้อยเอ็ดคุณผู้ชมคะ
Shit.
โอเค
Bear right onto Sunthan Thep Road.
So can leave it slow, slow, not too loud. Oh, not too. It's very slow. Thank you.
In 700 meters,
Slow, slow.
There's a very big temple somewhere here.
turn left onto Kotwara Road towards Kalasin.
Maybe this is the one. I don't know.
Can you go slow, slow?
And maybe this is the temple here.
Yes, okay. But
I think it is.
okay, can you go?
It's a very big temple.
Can you go slow? Can you drive around and slow? Just go around, go around, go around.
Yeah. I think this must be the one I'm thinking of.
Drive around first before dark. Drive around, yeah. I just catch it. But go slowly, yeah, okay. Yeah, if you go slowly, we get good one. คุณผู้ชมคะก็ขอร้องให้โชเฟอร์นะคะ ขับช้าๆนะคะ เพื่อชมรอบๆนะคะ หนองบึงพลาญชัยร้อยเอ็ดนะคะ ค่ะ ช่วงนี้
In 500 meters, turn left onto Kotwara Road towards Kalasin.
เท่าไหร่4 โมง โอ้นี่มัน 4:30แล้วขอโทษทีไม่ใช่3:30นะคะ ยังก็ยังไม่มีคนมาเยอะมากนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะชมบรรยากาศค่ะคุณผู้ชมข้างๆก็จะทำที่ไว้สำหรับจ็อกกิ้งนะคะสำหรับจ็อกกิ้งแล้วก็ cycling นะคะ จักรยานนะคะ แล้วก็ด้านในนู่นสำหรับจ็อกกิ้งค่ะหนองบึงพลานชัยร้อยเอ็ดตอนนี้ก็มีน้ำเต็มตลิ่งนะคะคุณผู้ชม มีน้ำเต็มตลิ่งนะ ถ้าเกิดจะนั่งรถ tram ก็มีนะคะรถ เขาเรียกรถ tram นะ ที่สำหรับบริการ ลูกค้าบริการ นักท่องเที่ยวนะคะ
Turn left onto Kok Werawit Road towards Kalasin, then continue onto Hai Sok Road.
เขาจะขับรอบๆนะคะแล้วก็ไป เลี้ยวเข้าใน สวนนะ คะ ค่ะสำหรับ เรามีรถเราก็ขับรอบๆชมวิวได้ค่ะ ให้โชเฟอร์ขับไปเรื่อยๆค่ะ Keep going keep going นี่ค่ะ สวนสมเด็จ พระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด
Turn left onto Ratsadon Uthit Road, then turn left onto Suraya Det PaanRung Road.
ค่ะ ก็ บ้านข้างๆนะคะ ก็เป็นตึกเก่านะคะคุณผู้ชมคะตึกคิดว่าสร้างมาหลายปีมากแล้วเนาะ ค่ะก็ เป็นตึกพาณิชย์นะคะ มีการค้ามีแบงค์ ขายอาหาร ร้านฟันร้านคุณหมอ นะคะ ร้านขายกาแฟ สำหรับบริการนักท่องเที่ยวนะคะที่มา
Turn left onto Sunthan Thep Road,
ท่องเที่ยวรอบๆ
then turn left onto Suraya Det Bamrung Road.
บึงพระลานชัยนี่นะคะ ชมความงามคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ ถ่ายโดยประมาณเนาะนี่ slow down โอ้ beautiful
Turn left onto Suraya Det Bamrung Road.
Oh, slow down this one really slow.
In 350 meters, bear right onto Sunthan Thep Road.
I want to catch this one. Slow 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 slow. คุณผู้ชมขอเชิญชม หอโบสถ์ ชัดๆอีกครั้งนะคะ จากมุมด้านนี้ค่ะ Can you slow or stop? นี่ stop stop stop. โอ้ยงามอีหลี Beautiful very nice ค่ะ โอเคคุณผู้ชมคะ ก็ โอเคมาดู สดๆด้านนี้ สวัสดีค่ะหอโบสถ์ สวยตระหง่านงามตานะคะคุณผู้ชมค่ะครั้งที่แล้วเราก็ขึ้นไปชมวิวแล้วนะคะ ถ้าครั้งนี้ได้ขึ้นไปชมอีกจะถ่ายภาพให้ชมอีกนะคะ ค่ะ สวยมากสวยมาก ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ หาที่จอดรถแล้วก็ลงไปนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หอโหวดเมืองร้อยเอ็ดค่ะ